ไม่เคยพูดชื่อ ไม่ดัง ไม่เล่นข่าว จากกรณีของนักแสดงหนุ่ม แม็ก จิรายุส หรือ แม็ก เดอะสตาร์ ออกมาเปิดเผยถึงความรู้สึกหลังเก็บไว้มานาน เกี่ยวกับกรณีที่ถูกพิธีกรชื่อดัง ได้เปิดเผยว่ามีพระเอกซีรีส์วายคนหนึ่งไปสารภาพรักกับคู่จิ้น แต่ถูกปฏิเสธ เพราะฝ่ายคู่จิ้นชอบผู้หญิง ซึ่งเรื่องนี้กลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างมาก และชาวเน็ตต่างพากันคาดเดากันไปต่างๆนานา โดยแม็ก จิรายุสได้เผยว่ารู้สึกเสียใจที่โดนพิธีกรคนดังกล่าวพูดเรื่องนี้ จนเกิดผลกระทบหลายด้านทั้งชีวิต งานและครอบครัว วันนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้สัมภาษณ์พูดคุยกับแม็ก จิรายุสถึงกรณีที่เกิดขึ้น โดยเจ้าตัวเผยว่า จากกรณีดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นมาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ในหัวก็คิดว่าจะออกมาพูดหรือเงียบต่อไปดี แต่ตนรู้สึกว่าการเงียบไม่ได้มีผลดีอะไรกับตนเลย ถ้าวันนี้ไม่ออกมาปกป้องตัวเอง แล้วใครจะออกมาปกป้องเรา เรารักตัวเอง เราทนุถนอมตัวเอง ใช้ความสามารถเข้าสู่วงการบันเทิงมา เราจะยอมให้คนแบบนี้มาทำลายเรา เราว่าไม่ได้แล้ว เอาจริงที่ผ่านมาเวลาพี่ๆสื่อสำนักข่าวต่างๆลงข่าวของตน ตนไม่เคยโกรธ จะมีก็แต่พี่คนนี้คนเดียว ที่รู้สึกว่าทัศนคติของเขา มาเป็นพิธีกรข่าวบันเทิงได้อย่างไร หากเข้าไปดูในอินสตาแกรมของเขา ทุกครั้งด่าดาราเยอะมาก แทบจะทุกคน ไม่พูดชื่อ แต่เขาเกิดมาเพื่อทำลายคนวงการบันเทิงด้วยกันหรอ เราทำงานในวงการบันเทิงด้วยกัน และวันนี้เขาจะทำลายตนอีกเพื่อประโยชน์อะไร ทั้งนี้โลกโซเชียลมีการติดแฮชแท็กแบนเต๋าทีวีพูลเกิดขึ้น ซึ่งทีมข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปสอบถามพี่เต๋าทีวีพูลถึงเรื่องนี้ เจ้าตัวเผยว่าดาราสายวายไม่ได้มีเขาคนเดียว เขาจะเข้าใจแบบนี้ก็เป็นเรื่องของเขา เมื่อถามว่ารู้สึกอย่างไรบ้าง ที่อีกฝ่ายบอกว่าคำพูดของตนนั้นไปกระแทกใจและกระทบเขา ซึ่งพี่เต๋าเผยว่าไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะตนไม่ได้พูดถึงเขา พร้อมยืนยันว่าไม่ได้พูดถึงเขา ซึ่งที่ตนจำได้ว่าตนไม่เคยพูดชื่อเขา และก็ตนเน้นเฉพาะคนดัง ถ้าสายวายต้องเป็นสายวายดังจริงๆ ตนถึงจะเล่นข่าว และตนสงสัยว่าทำไมเขาต้องเดือดร้อน คนอื่นไม่เห็นเดือดร้อน เขาเดือดร้อนอยู่คนเดียว ทั้งๆที่เขายังไม่ได้มีผลงานอะไรเลย